เมื่อกิจการของคุณจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว คุณยิงโฆษณาคุณก็ต้องรู้สิ่งนี้นะจ๊ะ เพราะหลาย ๆ คนวันนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ทำโฆษณาออนไลน์ มีการยิง ad Facebook TikTok โน่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วคุณอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เวลาที่เราจ่ายค่าโฆษณาไปอะค่ะ หน้าที่ของคนที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณยังมีหน้าที่ต้องยื่นภพสามสิบหกเพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้กับทางกรมสรรพากรด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวัง เพราะว่าหลาย ๆ คนไม่รู้ไง ก็คิดว่าก็ฉันจ่ายไปเรียบร้อยแล้วกับ Facebook ค่าโฆษณาต่างๆ ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันสำหรับคนที่ไม่ได้จด vat ใช่ไหมเวลาเขายิงโฆษณากับ Facebook เขาก็ต้องเสียค่า ad ที่แพงขึ้น แต่ถ้าสมมติคนที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นหน้าที่ของคุณค่ะ ที่จะต้องยื่นภพสามสิบหกให้กับทางกรมสรรพากรอย่าลืมนะคะ นี่คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดไม่ทำไม่ได้จ้ะและถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ at sign taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ